Yeah. <laughs> <laughs> yeah. <laughs> mm -hmm. <laughs> don't yeah, I love that. Say hi! Yeah, I want that to good. That's for you. Oh, the twist? You want to do the twist? No, i teaching. high, <laughs> get my That's the twist. This one? Yeah, huh? <laughs> you can't really make her happy. <laughs> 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 you need the twist. Tell us what happened. You need that photo. Don't take any pictures of her. Don't want to get you in the hospital. So you have to pick. Then how we go dancing? No, you don't no. dance like that. Not much. I want to dance. To. Dance like nobody's watching. I swear. to you. What you need to do, but your legs are falling off. <laughs> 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 yeah, this random is a good reason for You've for seven hours. Mm -hmm. Every huh. time I'm snacking. 9 30 to 4. 4.30, yeah, which is great. She's busy horsing around. <laughs> <laughs> so now the other thing I, I wanted to before. ask you. Damn. Did Scammed? you make, there's tons of websites, They're free websites out there to make. What she said somebody stole yeah, Like I'm a website for, uh, to plan stuff on. Dalton, and the the only reason team I team ask that is because can, I, can I borrow it People give it right back. the gift the gift <laughs> <everything>. <laughs> Okay. So, so that, you know? Yeah, like right, you do <laughs> um, you have to take your napkin call, you told me. You have to do your cake tasting. we're gonna do a little shower or something for you. No. Uh, yes, we, we are to uh, bed. Uh, yeah. it's happening. <laughs> so get over it. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็วันเสาร์ค่ะเตรียมจัดอาหารวันเกิดให้แม่ยาค่ะแม่ยาอยากกินอาหารอีสานค่ะก็จะมีเนื้อหมูนะคะแม่บ้านมักไวจะทําเป็นหมูทอดแดดเดียวค่ะแล้วก็ตับไก่ค่ะตับไก่แม่บ้านมักเรียบร้อยค่ะตับไก่ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะเนื้อกไก่แม่บ้านฉีกไว้จะทําลาบไก่นะคะแต่ว่าทําแบบระบบฉีกเอาจะได้ยิบง่ายๆกับข้าวเหนียวเนาะ,ะเนาะก็สมตําผักแตงกระลำข้าวเหนียวค่ะนี่แหละค่ะง่ายๆอาหารอีสานแล้วก็มีอาหารที่ทางแม่ยาเตรียมมาเหมือนกันค่ะแต่ส่วนมากแล้วแม่ยาออเดอร์นี้เลยค่ะ แม่อยาออเดอร์นี่เลยลาบไก่ตับไก่ทอดเนือ้อสมตำข้าวเหนียวค่ะเพืเพ่อนๆโอ้ย

ตับไก่ค่ะคี่เอ๋อยากินถอดตับไก่ค่ะเลยให้แม่มาให้ใหกินเนาะเนาะหอมหอมไก่ค่ะคับกำลังย่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะหอมมากเลยเปิดหอมป่ะหอมหอม ตับไก่ตับไก่หอมหอมค่ะอยากกินแล้วน้ำลายไหลอืเบ่งข่าวหอมอหลีอันนี้นูก็บ่ได้กินหงคือกันค่ะหอมหอมอันนี้เฮ็ดตับไก่กินกับตำบัุคงแสบดีดีบังขีดขีบขึ้นมาให้บังนะยังท่านได้ซุกดียังท่านในซุกยังท่านในเลี้ยงเลย อหอมหอมคือบานเฮาเลยเวลาเข้าเห็ุออมตับไก่กับตัำมบคงเนาะฮังเล Cảm <laughs> <laughs> ตั้งบกักหงค่ะต,งต,งต,งตงังเบาตังฝนบอกันแกมีเสียงเพลงไปนั่งกินนายกินีรีค่ะเบงโจกเข่าเหนียวค่ะ เนี what? No, that the non ่ยแม่ย่าเลือบแดดทำไมอะบอจิติงแกมพาร์บแดดแสบมั้ยมันจะติ่งแกมพาร์บแดดแสบมั้ยบอแดดบอแสบบอแสบบอแดดบอแสบบอจิติงเอนใช่ไหมแอลซิวอันดีน่าแคบบอจิติงมากแซบแซบแซบ Aroyo. Aroyo. Thank you, sap, sap. Happy birthday, Gemma. Thank you. Yeah. I think we should make them flatter and yeah. rounder. Yeah. Because then it's easier to cut them up. <laughs> This works though. They're the a bit tart. เย้ฝนตกมาอย่างหนักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศดู ฝนตกเป็นยังไงบ้างคะน้องนารินบอกว่าแม่อย่าออกไปแม่อย่าออกไปนี่คะ่ะเข้าบ้าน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 เขา้า,ขาบ้านคะ่ะฝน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 ตกทุกวันฝนตกทุกวันคะ่ะ